เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แปด ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว วันนี้มีขอนำเสนอ UgPhone เปิดบน iCloud นะครับ สามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าปิดมือถือไปแล้ว ปิดคอมปิดเน็ตไปแล้ว ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ดีนะครับ เริ่มต้นราคา สิบ บาทเท่านั้นเอง ตัวแพ็กเกจแนะนำ ผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้ เอ็ม วี ไอ พี นะครับ เพราะว่าราคาจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มแค่ หนึ่ง เท่า แต่ว่าสเปคสูงกว่าถึง สาม เท่านะครับ โหลด ยู จี ใต้คลิปเลยครับ ฮะสวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่ใน Tokyo ghoul awakening นะครับผม ขออนุญาตแจกโค้ดกดใส่โค้ดข้างบนเลยครับ กดคำว่าบัญชีแล้วก็กดโค้ดแรกเลยครับ รี ไอ ดี กดอะไรกดลบบัญชีนะครับ นี่รอห้าวิแค่นั้นเองครับ อันนี้เร็วดีนะเกมนี้ อ่ะต่อไปเป็นส่วน tier ตัวละครนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะขายแพงให้เอาตัวบนเยอะๆแค่นั้นเองครับ หรือว่าจะไปเล่นเองก็เอาตัวบนเยอะๆแค่นั้นเองครับ อ่ะเดี๋ยวมีขออนุญาตปลุกระดมหน่อย อ่า ตัวพี่หัวขาวคนหมีไม่ได้ดูเรื่องนี้นะ ขออภัยหมีไม่รู้ชื่อนะ ก็ส่วนใหญ่จะเอาอะไรเนี่ยคาเนกินะครับ เคนนะตัวเนี้ยติดอยู่ tier บนเอาหมีเปิดเลยแล้วกันมา แวบโอ้อ้าวเฮ้ยโชคดีชิบหายเลยสุดๆเลยนะเนี่ย ได้คานาเกะด้วยแล้วก็ตัวนี้ด้วยครับ เนี่ยอันนี้หมีไปเติมเงินมันจะแจกโทกะอีกตัวหนึ่งหมีก็เล่นยาวได้เลยนะเนี่ย ถือว่าโอเคอยู่นะครับ กดลุยต่อเลยเพชรไม่พอ พยายามเปิดเอาเอาตัวบนๆให้ได้เยอะๆสักสองสามตัวไปก็มีราคาแล้วครับ โอ้โห นี่คือสิ่งที่ <laughs> สิ่งสิ่งที่ควรจะเป็นใช่ไหมโอ้โห โอ้เกลือจนกูขอร้องชีวิตเลยนะเนี่ย โอ้โห เดี๋ยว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  เฮ้ย ได้ตัวลุงครับตะกี้แต่ใครไม่รู้ น่าจะใช้ได้อยู่ ไม่ tier บน จริงๆมันก็เล่นได้นะ ถึงจะไม่เป็นตัวลุง อ่ะเดี๋ยวมีขออนุญาตไปกดข้างบนอีกทีหนึ่งเอ้ยแต่ว่าหมีได้ไปแล้วดีกว่า มันต้องเปิดซ้ำให้ได้ตัวหนึ่งครับ อย่างน้อยอะ กดไป กดไปอีก เพราะว่าเราอย่างน้อยต้องมีสองตัวครับ แล้วก็ถ้าเราเปิดครบสามร้อยเห็นไหมได้การันตีอีกตัวหนึ่งนะครับ จริงๆมันเปิดออกยากนะ โอ้โห ยากจริง ตอนแรกมาทรงดีมากเลย ตอนนี้ไม่ค่อยดีแล้ว เออแต่จริงๆเอา ไอ ดี หมีนี่เติมเงินก็คือเล่นได้เลยนะ คือมันเล่นได้เลยนะครับเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวมีขออนุญาตไปรีวิวเกมให้ดูเนาะสำหรับใครที่แบบว่า เอ่อ อยากลองเล่นโตเกียวนะครับผมก็สามารถลองได้นะครับ เออกดดูตรงตัวละครเนี่ยบอกเลยว่าหมีเป็นผู้เล่นใหม่แบบ หน้าใหม่หน้ามนเลยครับ บอกกันตรงนี้
この世のすべての不利益は塔に。
เออหมีก็ได้เอสอาร์ เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
その
โอ้โห โอเค ตัวละครที่เราต้องปั้นนี่เลยครับ
千引く
พระเอกนะ ใช่ปะคารากิเคน
なな。
เอ่อ อัพเลเวลไงครับเนี่ย train อ่ะ โอเค เรามา train กันดีกว่า คานากิคุง มา เต็มเลยเลเวลสี่สิบ สบายเลยครับ
霧島東子です。
ว้าว ชุดนักศึกษา ชุดนักเรียนคือดีงาม เอาไม่เกี่ยวแล้ว นี่ครับ นี่เราก็มีตัวแจกอย่างเอ่อเล
この世のすべての不利益は当人の能力不足。
ลีเซนี่ก็เล่นได้ครับ เอามาอัพเลเวลให้แล้วเหรอ โอเค นี่ อีกตัวหนึ่ง train ซะเลย โอเค ลุยครับ เสร็จแล้ว
その犬っころに殺されんのよ。
เอ่อ โอเค แค่นี้แหละ เล่นเล่นยาวได้แล้วครับ เอาจริงๆอ่ะ กดจากขบวนครับ นี่ โอ้โห มาเป็นไอ้นี่คาคูเรนเจอร์ทีละสีนะครับ ลุยครับ รีวิวเกมให้ดูแล้วกันครับสำหรับ Tokyo Awakening นะครับผม เป็นเกมเก่าแต่ก็ใช้ได้อยู่นะ ถือว่าใช้ได้อยู่ ตอนนี้มีกด auto ไปเลยนะครับ เกมมันก็จะแบบ เออเลือกไพ่การ์ดอะแล้วก็จับรวมดาวเห็นไหมครับ โอ้โห น้องปีกผีเสื้อนี่เก่งมากเลยอะนี่เจอพระเอกครับ นี่ โอ้โห โอ้โห นี่มันโหดสุดๆฝุดๆเลยนะเนี่ย เอ๊ะ น้อง อ๋อ เอ่อบอทมันเอาการ์ดใส่สองใบครับ ตีโคตรแรงเลย
次はもっと強めでいい？
เติมเงินครั้งแรกจะได้น้องด้วยนะ ก็เนี่ยถ้าเกิดหมีเติมก็อัพดาวสบายเลยครับ เล่นผ่านยาวๆ ชิวๆใสๆเอาขออนุญาตรีวิวอีกสักทีหนึ่งแล้วกันนะครับ เผื่อใครรีขายก็เอาตัวบนนะครับของ tier เนี่ย พยายามรีขายเอาตัวบนๆเยอะๆครับ แล้วทุกอย่างจะดี ลุยครับ โอ้โห พอมีตัวเก่งแล้วสบายเลยชีวิต
この世のすべての不利益は当人の能力。
เขาบอก train อ๋อเขามาฝึกสอนเราเปิดระบบนะครับว้าวว้าวว้าวครับ โอเค ลุยแล้วครับ คาวากิเคน ชื่ออย่างเท่เลย โอ้ย เอ้ยออกตัวตัวเราโหดมากครับ ยังไงก็ผ่าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เฮ้ย โอ้โห ตบแรงครับ ทีเดียวร่วงเลย นี่คาวากิเคนครับ นี่ โอ้โห ตีเบิ้ลไปอีกทีนึง เออ โอ้โห สบายจริงๆเลย ตัวละคร tier S ข้างบนนะครับ อ่ะ ก็เพื่อเป็นการรีวิวเกมนี้นะครับ ทำไมมาใส่ชุดโซมจังเลยอ่ะ เผื่อใครมีคำถามเกี่ยวกับเกมนี้พิมพ์ใต้คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ อ่ะแล้วเจอกันนะครับ เป็นเป็นแนว turn-based ใช้ได้อยู่นะ เออ